ไททัน 1.6 บล็อกนะ 1.6 บล็อกเนี่ยคืออะไรก็คือกล่องด้านหลังนี้เอง นะฮะไททัน 1.6 ก็จะมีขนาดความกว้างเนี่ยอยู่ที่1เมตร10เซนนะครับความยาวเนี่ยครับอยู่ที่1เมตร60เซนนะครับซึ่งตัวนี้ก็คือกล่อง สำหรับบรรจุสินค้านะครับโดยที่ตัวนี้ก็เพิ่มค่าใช้จ่ายไม่สูงนะฮะถ้าผมว่าราคาตอบโจทย์ผู้บริโภคมากเลยถ้าท่านต้องการใช้รถประเภทนี้นะครับเพื่อใช้ในการเก็บสินค้าเก็บสัมภาระหรือเก็บผ้าในส่วนของโรงแรม นะครับในส่วนของรีสอร์ทนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมหลังคาคนขับ นะฮะถือว่าดีไซน์ได้สวยมากเลยไฟหน้าสวยมากนะครับแล้วก็มีมอเตอร์ปัดน้ำฝนเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าปัดน้ำฝนนะครับแล้วก็ขนาดยางก็เป็นยางขนาด 4.5 คูณ 12 ทั้งหน้าและหลังนะครับแล้วก็รถคันนี้เนี่ย นะครับนี่เกียร์ slow เวลาดึงขึ้นเกียร์ slow ก็ดึงชักขึ้นนะครับแล้วก็เวลาเราขับขี่ปกติก็ควรจะปล่อยลงเพราะว่าเกียร์ slow เนี่ยจะใช้ความเร็ว ได้ค่อนข้างต่ำนะครับแต่รถมีกำลังในการบรรทุกเยอะมาก นะครับเปรียบเสมือนการเข้าเกียร์หนึ่งนะครับซึ่งการขับขี่เกียร์ slow เนี่ยเหมาะสำหรับการบรรทุกสินค้าที่ หนักๆแล้วก็ขึ้นทางลาดชันนะครับแล้วก็อันนี้มีระบบเบรกมือเนาะเหมือนรถทั่วไปครับกดปุ่มแล้วดึงจนสุดแล้วก็ปล่อยเท่านั้นเองนะครับตรงนี้ก็มาพร้อมกระจกแล้วก็กระจกมองข้างนะครับแล้วก็ตัวบล็อก ตัวนี้ตัวบล็อกนะฮะ ก็กุญแจเนี่ยก็จะเป็นสแตนเลสนะฮะก็ถือว่า ไม่ต้องกลัวสนิมเลยใช้กันยาวๆนะครับ เข้ามาดูตัวบล็อกครับ นี่ตัวบล็อกอันนี้นี่คือตัวบล็อกนะฮะ ก็บล็อกอันนี้ก็อาจจะไม่ได้กันน้ำ 100% ก็อาจจะมีนะครับช่องแสงอยู่ถ้าลูกค้าต้องการกันน้ำ 100% เราอาจจะต้องซีลนะครับอาจต้องยิงซิลิโคนช่วยนิดนึงนะครับก็สามารถเก็บสัมภาระได้นะครับทำเป็นตู้นอนได้ไหม โอ้ก็เกือบได้นะครับเนี่ย นะครับก็ ถือว่าเก็บของได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับลูกค้าอาจจะให้เราดัดแปลงนะครับทำเป็นชั้นนะครับเพื่อเก็บสัมภาระนะครับให้ได้มากยิ่งขึ้นทำให้ ท่านประหยัดในเรื่องของการทำหลังคาซึ่งอย่างที่บอกนะครับถ้าท่านไปให้ร้านหลังคาทำผมบอกเลยตัวเนี้ย ต้องมี 15,000 ถึง 20,000 แหละนะครับเป็นอย่างต่ำนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ สามารถประยุกต์ได้นะครับเกิดสมมุติว่าเราต้องการทำประตูเพิ่มก็อาจจะต้องดัดแปลงนะครับทำประตูทางด้านท้ายหรือฝั่งนู้นก็ได้นะครับอันนี้ก็เราสามารถที่ใช้ตัว 1.6 บล็อกเนี่ย เป็นมาตรฐานก่อนนะครับแล้วก็ต้องการเจาะประตูท้ายเราก็สามารถทำได้ในประเทศจีนรถประเภทนี้เขาใช้เพื่อส่ง สินค้าตามบ้านนะครับ Flash Kerry นะครับ จะใช้รถประเภทนี้ในการขับขี่ในจีน เพราะว่าในประเทศจีนเขาให้ขับขี่ความเร็วไม่เกิน 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งรถพวกนี้ความเร็วได้แน่นอนนะครับ แล้วก็สามารถใส่ของได้เต็มที่เลย ข้างบนนี้ก็ยังใส่ได้ มีด้วยกัน2สีนะครับ ก็คือสีขาวคันนี้ แล้วก็สีเทาดำ คันนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีเทาดำ นะครับ จะมี2สีนะครับ ถ้าลูกค้าคนไหนท่านใดสนใจก็สามารถที่จะมาแวะชมได้